ครับคุณผู้ชมครับแหล่งท่องเที่ยวริมชายหาดสำคัญที่เกาะเสี่ยวหลิวฉิวหรือโอกินาวาน้อยตั้งอยู่นอกชายฝั่งผิงตงทางภาคใต้ของไต้หวันนะครับเป็นที่นิยมของนักประดาน้ำและผู้ชื่นชอบการเล่นน้ำทะเลชาวไต้หวันนะครับดับร้อนได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ชื่นชอบในกีฬาสน็อกเกอร์จะแออัดกันที่บริเวณผาแจกันหรือฮวาผิงเหยียนนะครับ อ่าวฮาปั่นซึ่งมีความสวยงามชายหาดขาวโพลนจนได้รับสมญานามว่าหาดเวนิสเป็นที่ดึงดูดของนักท่องเที่ยวเพียงแต่ว่าในความงามนั้นซ่อนเร้นไปด้วยอันตรายถึงชีวิตทีเดียวครับคุณเฉินปัวเจิ้งผู้ประกอบการการท่องเที่ยวเล่าว่าตรงนี้จะมีกระแสน้ำชายฝั่งค่อนข้างแรงเชี่ยวนะครับส่วนคุณหงครูฝึกสน็อกเกอร์ก็บอกว่าตรงนี้กระแสน้ำทะเลค่อนข้างเชี่ยวอันตรายมากเป็นแบบนี้ตลอดทั้งปีทีเดียวโค้ชสน็อกเกอร์อีกคนก็บอกว่าอ่าวฮาปันหรือหาดเวนิสอันตรายมากมีกระแสน้ำทะเลชายฝั่งค่อนข้างเชี่ยวกรากทีเดียวซึ่งในบริเวณดังกล่าวก็มีป้ายห้ามลงเล่นน้ำแต่ก็ยังมีคนไม่เชื่อฟังครับลงเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานอดีตที่ปรึกษาประธานาธิบดีบอกว่ามีเพื่อนไปเล่นน้ำที่นั่นก็เกือบถูกกระแสน้ำทะเลดูดเกือบตายเหมือนกันจึงขอให้มีการปักป้ายห้ามลงเล่นน้ำให้มากกว่านี้กฤษณัย ไสยประภาสรายงาน